สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY ครับ กินตะไคร้เป็นประจำ แต่กลับยังไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อน หลายอาการที่เป็นอยู่ แทบไม่ต้องใช้ยา ไปดูกันครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรา อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ตะไคร้จัดว่าเป็นพืชล้มลุกชนิดหนึ่ง ที่มีลักษณะเป็นกอ มักนิยมปลูกไว้ตามบ้าน และนำมาปรุงเป็นอาหาร เรียกได้ว่าอาหารไทยหลายชนิด ขาดตะไคร้ไม่ได้เลยทีเดียวครับ แต่หารู้หรือไม่ว่าจริงๆแล้วภายใต้ต้นแข็งๆ และใบที่คมของตะไคร้ยังซ่อนคุณประโยชน์เอาไว้มากมาย จนเราคาดไม่ถึง ตะไคร้นั้นอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุมากมาย ทั้งวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน B นอกจากนั้นยังมีโฟเลต แมกนีเซียม สังกะสี ทองแดง ธาตุเหล็ก โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส แมงกานีส ไม่เพียงเท่านั้น ตะไคร้ยังให้ประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายครับ ยกตัวอย่างเช่น ทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น สารเคมีที่อยู่ในตะไคร้จะช่วยในการขับปัสสาวะ ขับสารพิษและกรดยูริกที่อยู่ในปัสสาวะให้ออกมาจากร่างกาย ไม่เพียงเท่านั้นยังช่วยในการล้างระบบย่อยอาหาร ตับ ตับอ่อนและไต ทำให้ระบบย่อยอาหารสะอาดขึ้น สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับ ข้อที่ 2 ลดแก๊สในลำไส้ ตะไคร้หากนำมาเป็นชาแล้วก็ดื่มระหว่างวัน จะช่วยในการลดแก๊สในกระเพาะอาหาร ลดอาการท้องอืด ช่วยย่อยอาหารได้ดี ที่เป็นเช่นนี้ก็เนื่องจากว่าน้ำมันหอมระเหยในตะไคร้ มีสารออกฤทธิ์ในการบีบตัวของลำไส้ จึงช่วยในการลดอาการจุกเสียด ช่วยในการขับลม และสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดอาการท้องเสียได้อีกด้วย ข้อที่ 3 ช่วยในการลดคอเลสเตอรอล ตะไคร้สามารถที่จะนำมาใช้ในการรักษาระดับของคอเลสเตอรอล นอกจากนั้นยังช่วยในการป้องกันการสะสมของไขมันในเส้นเลือด และทำให้เลือดสามารถที่จะไหลเวียนได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 4 ช่วยซ่อมแซมและบำรุงระบบประสาท มีการศึกษาจำนวนไม่น้อยครับที่พบว่าตะไคร้สามารถช่วยซ่อมแซมและเสริมความแข็งแรงของระบบประสาทได้ ข้อที่ 5 รักษาความผิดปกติในระบบทางเดินหายใจ น้ำมันหอมระเหยจากตะไคร้ซึ่งจะมีกลิ่นไอเย็นๆออกมา โดยน้ำมันหอมระเหยจะมีส่วนประกอบของวิตามินซีที่ช่วยลดการอุดตันในระบบทางเดินหายใจได้ดีนั่นเอง ข้อที่ 6 ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน ตะไคร้จะช่วยในเรื่องของการดูแลระบบภูมิคุ้มกัน ที่สำคัญยังสามารถทำให้ลำไส้สามารถดูดซึมสารอาหารได้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นจะทำให้กลไกสร้างภูมิต้านทานแข็งแรงมากขึ้นตามไปนั่นเอง ข้อที่ 7 ต่อต้านเชื้อรา กาก เกลื้อน เพราะตะไคร้นั้นมีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อราได้ จึงสามารถนำเอาตะไคร้ไปสกัดเป็นครีมในการรักษาผิวหนังดังกล่าว อากาศร้อนๆแบบนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำชาตะไคร้หอมๆสดชื่นไว้รับประทาน แล้วก็มีวิธีการแบบง่ายๆมาฝากครับ และท่านทราบหรือไม่ครับว่าชาตะไคร้นั้นสามารถดื่มเพื่อลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคมะเร็งได้ เริ่มจากนำเอาตะไคร้และใบเตยมาล้างให้สะอาด หลังจากนั้นนำทั้งหมดใส่ลงในหม้อต้ม ต้มจนเดือดนะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่ชินกับรสชาติก็อาจจะเติมน้ำตาลลงไปได้นิดหน่อยครับ หลังจากนั้นก็ลดไฟลงครับ และต้มต่ออีก 15 นาที แล้วจึงทิ้งเอาไว้ให้เย็น ก็สามารถนำมาดื่มเป็นชาตะไคร้เพื่อสุขภาพได้ แต่หากใครสามารถดื่มแบบไม่เติมน้ำตาลได้ จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากทีเดียวครับ การกินตะไคร้นั้นก็มีข้อควรระวังอยู่บ้างเช่นกัน โดยเฉพาะในคนท้องที่อาจจะเป็นอันตรายในการกินตะไคร้ได้ง่าย เพราะฉะนั้นในกลุ่มที่มีความเสี่ยงเหล่านี้นะครับ ก็ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานตะไคร้ รวมไปถึงผู้ป่วยบางโรค ก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ครับ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่า ท่านเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับ ที่รับประทานตะไคร้เป็นประจำ แล้วตะไคร้นำมาทำเป็นเมนูไหนที่ท่านชื่นชอบมากที่สุด อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะครับ และยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายมาฝากท่านทุกๆวันสำหรับวันนี้นาวา DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ